สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า เหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า ผมเออชีวะอาบิโต ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่า เหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่ารับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเหรียญแรกเป็นเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่า ย้ำราคานะสำหรับเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท รายละเอียดล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือนะ เนื้อสีขาวทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ตรงกลางแป้งเป็นรูปพระราชวังครับ เนื้อสีขาวมีเลขสิบเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสิบอาราบิก เนื้อสีขาวข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยจุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พอพานจุดสอสระจุดสองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า สังเกตนะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผมเอ่ยชีวะอาบิโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาทครับ ก็ผู้ชมครับใครมีเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ มีทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นเก่านะ สำหรับใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทอ่ะผมแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นดูกันแบบง่ายๆเลยนะ ด้านแรกเป็นรูปรอเก้า ด้านแรกเป็นรูปรอเก้าพลิกไปดูด้านที่สองครับ ตรงกลางแบงค์เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คุณผู้ชมครับดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ใครมีแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ สำหรับใบนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นเก่านะ ใบนี้รับซื้อใบละ หกแสนสี่หมื่น บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หกแสนสี่หมื่น บาทนะใครจะขายราคานี้ให้กับผมเนี่ย จะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้านและตรงตามทุกจุดเลยนะอ่ะไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยเนาะ ตัวหนังสือเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ห้าธันวาคมสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสิบสามตุลาสองห้าห้าเก้า ตรงนี้เป็นรูปรอเก้าพระองค์ท่านเล่นเปียโนอยู่นะมือซ้ายเล่นเปียโนมือขวาถือโน้ตนะ ข้างบนเปียโนมีลูกนกคู่อยู่นะ ตรงนี้รอเก้าบกมืออยู่นะตัวเลขห้าสิบบาทเป็นอาราบิกตราประจำตัวพระองค์ท่านนะแถบสีน้ำเงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงกลางแป้งเป็นรูปรอเก้าพระองค์ท่านใส่ ชุดสูทอยู่นะ พระองค์ท่านสวมแว่นนะกำลังเขียนหนังสืออยู่นะครับ ตัวเลขห้าสิบบาทเป็นตัวไทยนะตรงนี้เป็นรอเก้าสมเด็จพระราชินีนาถนะรูปรอเก้าตอนที่พระองค์ท่านทรงขึ้นครองราชย์นะ ตรงนี้เป็นรอเก้าออกบวชนะพญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีน้ำเงินนะอ่ะนี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลขห้าสิบบาทส่วนข้างบนเป็นสีฟ้าข้างล่างสีน้ำเงินตัวหนังสือห้าสิบบาทขีดคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รูปดอกไม้กระจานหนึ่งรูปสองรูปครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงรอเก้าอ่ะตรงนี้ล่ะ เลขสามกับตัวเคครับ แบงค์ห้าสิบใบนี้รับซื้อใบละ หกแสนสี่หมื่น บาทจะต้องมีเลขสามกับตัวเคอยู่ตรงนี้จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวเลยนะ ตรงนี้เป็นรูปพญาครุฑตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขห้าสิบบาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้หนึ่งจุด สองจุด สามจุดครับ ตรงนี้ล่ะ เลขสามกับตอธงครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์ห้าสิบใบนี้ครับ ใครมีแบงค์ห้าสิบใบนี้ มีอยู่ในมือนะ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารุ่นเก่า รับซื้อเหรียญละ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยฮะพอพานจุดสอสระจุด สองพันห้าร้อยสามสิบหก สังเกตที่ปีพศคุณผู้ชมฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวรอเก้า และเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก รับซื้อเหรียญละ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ คุณผู้ชมบางท่านมีคำถามว่าพี่ครับถ้าเกิดว่าผมเป็นเหรียญเดียวกับพี่ ปีพศเดียวกับพี่แต่ว่ามันมีรอยขีดข่วนน่ะพี่รับซื้อไหมผมรับซื้อครับ หรือต่อให้ คุณผู้ชมมีเหรียญเดียวกับเหรียญนี้แต่ว่ามันขึ้นสนิมไปแล้วด้านหนึ่งนะ ผมรับซื้อทุกกรณีฮะรับซื้อทุกกรณีนะ ดังนั้นใครมีเหรียญหนึ่งบาทรอเก้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สังเกตแค่ปีพศฮะว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมโอชิวะอาบิโตะชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ หกหมื่นแปดพัน เจ็ด ร้อย บาทครับ